สวัสดีครับ ทางช่องเสี่ยหยองรถไถ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เด้อครับ ทางช่องยูทูบ ทางเพจเสี่ยหยองรถไถ มื้อนี้ก็มาตัดหญ้าอีกคือเก่าล่ะครับ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้สิยุงหลายๆ ได้อูดควันไฟครับ เหลือบ่หลาย เหลืออยู่ไฮ่หนึ่ง สิแล้วบ่มื้อนี้ ครับ ช่วงค่ำๆ ครับ 4-5 โมงแล้วล่ะ แล้วหมดสองไฮ่ ฝากเป็นกำลังใจให้แด่ ช่องใหม่ๆ แล้วก็หัดเฮ็ด ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆ ผู้ที่ยังบ่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้แด่ ก็ขอบพระคุณล่วงหน้า ตัดหญ้ายามใดก็คนก็เบิ่งดีดี แม่น้องปลาคือเก่าล่ะครับ ตัด ตัดไปใส่ฮางให้กินยามมื้อแลงครับ เฟียงก็หลายอยู่ดอก แต่ว่าก็ตัดหญ้าเสริมกันครับ เฟียงอยู่หน้าแปลงนี่ก็ยังอยู่ครับ เป็นเถียงนาน้อย เฟียงก็ยังอยู่นี่ประมาณ 90 ก้อนครับ ประมาณ 90 อยู่นี่ 90 แน่ๆ ช่วงนี้บ่มีฝนก็ได้ตัดทุกมื้อครับ มื้อละรถ มื้อละรถ ลางมื้อก็สองรถ แล้วแต่จังหวะนี่ครับ รถสองรถ แต่จังหวะโอกาสครับ พอดีน้ำแห้งก็เลยสิตักให้มันเบิดแล้ว จะได้มาหว่านปุ๋ยครับ หว่านปุ๋ยให้ขึ้นใหม่งามๆ ย่างดินยังบุบบับบุบบับอยู่ครับ ดินยังหลวมๆ อยู่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบพระคุณหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ